เหมือนจะอะไรนะพวกอะไรนะอิสลาม คนไทยนะคนไทย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวระเบิดมือนะครับที่ใช้กันแล้วก็เป็นกระแสในทุกวันนี้นะฮะ
นี่เหรอมาแล้วโอ้ได้เลย
จะมาสาธิตวิธีใช้นะครับผม
ก็เอาไปขายต่ออ่ะ
ในกล่องหนึ่งนะครับจะมีอยู่20ลูกนะฮะ การใช้นะครับมีความปลอดภัยค่อนข้างมากตกกระแทกก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกลัวว่าพี่มันจะตกแล้วมันจะระเบิดหรือเปล่านะฮะโยนให้ดูกันเลยนะครับไม่เป็นไรวิธีใช้ให้สนุกนะครับ เอามาเพิ่มน้ำหนักมันเพื่อการขว้างที่แม่นยำขึ้นแล้วก็เกิดสะเก็ดนะครับถอดออกครับมันเป็นเกลียวนะฮะ ครับดึงออกครับผม ข้อดีของมันนะฮะคือมันไม่ต้องคอยจุดชนวนให้วุ่นวายนะไม่ต้องถือไฟแช็กนะครับใช้กระสุนครับผมอาจจะเป็นกระสุนเก่าก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปพอสมควรนะฮะไม่ต้องเยอะมากนะครับจะได้เวลา ปิดฝาจะได้ปิดง่ายๆนะฮะปึ๊บนะครับมันก็จะเพิ่มน้ำหนักพอสมควรครับ ฝามันเป็นเกลียวนะครับก็ใส่กลับเข้าไปคืนตะแคงนะครับ ครับผมหมุนเข้าไปครับ ให้แน่นนะฮะ วิธีใช้นะครับ กำให้แน่นแล้วดึงแล้วโยนนะครับมันจะติดระเบิดภายใน 5-7 วินาทีนะครับเดี๋ยวสาธิตการโยนให้ดูนะฮะจับนะครับแล้วก็ดึงในลักษณะกระตุกนะครับ ควันขึ้นแล้วโยนได้เลยครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับวิธีใช้ไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็ค่อนข้างความปลอดภัยจะมีสูงนะครับผมสนใจนะครับโทรได้ที่เบอร์ 0861138907 นะครับสวัสดีครับทุกท่าน